พี่น้องเอ้ย หลังจากมาแต่หาเห็ดเนาะก็มา อ่าเปิดกล้องอยู่เฮือนอีกบาดนี้ มาหอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เฮ็ดก็ได้หน่อยนึงแล้วก็มาอ้อแกงพากัน สู่ป้าสู่ลูกกินเนาะ ข้าวได้เรียบร้อยแล้วก็แมงเตอร์สิมา ขุดอยู่ทางที่ใดพี่น้องเอ้ยข้างเฮือนข้างซ่านนี่แหละสิมา ขุดปลูกหมักแตงเนาะปลูกหมักแตงหมักทั่วไว้เวลา ยามไร่ยามนาพอได้กินพี่น้องเอ้ยพอบ่ได้ซื้อหมู่แน่เนาะโดยก่อนอื่นก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางใกล้ทางไกลเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์คือเก่ามื้อนี้กะมาพบมาพ้อกันกะ อยู่เฮือนของแม่น้องเตอร์เองพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศกะยัง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่คือเก่าเนาะเพราะว่ามื้อเช้านี่กะตอนแม่น้องเตอร์ไปหาเห็ดกะฝนลงเม็ดอยู่พี่น้องเอ้ยฝนตกลิ้นเนาะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วแต่กับบรรยากาศก็ยังมืดมืดครึ้มๆอยู่ ก็เลย น้องเตอร์ก็สิมาเฮ็ดขุดคูขุดดินขึ้นคูนขึ้นสิมาปลูกหมักแตงพี่น้องเอ้ย ชื่อหมักแตงมาเป็นช่องนี่เนาะ จักสิออกหรือบ่แหละยันว่าหล่นได้บ่จักก็เลยสิมา อ่าขุดดินอยู่นี่แหละข้างเฮือนเฮานี่แหละเพราะว่าเฮาก็บ่มีเดินลายเนาะ จักสิได้กินหรือบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าปลูกกะมันมีไก่เนาะยันว่าไก่ซาไก่หยังก็ปลูกไปปลูกดีกว่าบ่ปลูกเนาะมันออกแล้วก็ เดี๋ยวพอได้กินก็มี โดยมาซะแมงเตอร์ก็สิลงมือพี่น้องเอ้ยก็ต้องอันนี้ ลงมือขุดได้หน่อยนึงก็เลยสิมา ถ่ายคลิปหรือว่าเปิดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะตอนนี้ก็ อยู่ทางข้างๆเฮือนของแม่น้องเตอร์เอง ทางเฮือนลุ่มพี่แหละพี่น้องเอ้ย โดย นี่ก็สิเป็นในแตงซองที่เราซื้อมาเนาะก็แบ่งให้ป้าพร้อม ป้าปลูกทางหุ่นแหละเลินเพิ่นพู น่าลำคำเกียดพี่น้องเอ้ยเนาะ มาน้องเตอร์สิปรับเป็นกล้องหลังให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ อ่ะปรับมาเป็นกล้องหลังพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหัวเฮือนเฮาอันนี้ก็เฮาก็สิเฮ็ดหัวไว้ ยันแบ่เข้าพี่น้องเอ้ยก็เลยมัดหัวไว้เนาะ มัดหัวไว้ทางหน้าเฮือนนี่แมงเตอร์ก็สิอ่าเข้าทางพุ้นทางหลังบ้านทางพุ้นทางพี่เฮาก็ปิดไว้ก่อน ยังเฮ็ดหัวแหละมันมีแบะ ก็สิมาขุดเฮ็ดเป็นคูขึ้น ยันน้ำท่วมเนาะ เวลาน้ำฝนตกมาเดี๋ยวยันมันท่วมมันไหลไป เลยเฮ็ดเป็นคูไว้ยันมันบวมน้ำ ฝนตกดิน พากันดินน้ำก็ดูเอ้ยลูกเต้ากันดินน้ำเสียอยู่ อย่าดิ้นหน้าไปด้วย อาบไปกระยาละห้อน ถ้าลมมาได้นี่ฝนตกได้นี่ อืม อืม ตกกะ เข้าอุตส่าห์ อืมซับอันนี้ให้มันแตกก่อนมูนก่อนเนาะ ค่อยปลูก ปลูกใจสองคู่นั่นหรอกพี่น้องปลูกพอได้ กิน กันหนิดน้ำเซลอยู่ อืม อีกคู่หนึ่งทางแถวนี้เนาะอีกช่อง เฮ็ดช่องแถวเอาแถวนี้แถวหนึ่ง เดินกระบอกกว้าง โอ้ยจับหันจับนี่เด็กหน่อยกับเมื่อยพี่น้องเอ้ย ไปป่าหาเฮ็ดเช้านี่กะ ขี่รถไปเนาะคำขี่คำบอกขี่รถไปกะย่างมาฮอดพี่น้องเอ้ย ขี่รถไปจอดไว้ นาเอ้ยน้องเพิ่นนาญาติเพิ่นให้ อยู่ใกล้เพิ่นแหละ ถ้าย่างไปแต่เฮือนพี่ฮอดป่าพุ่นฮอดอ้อมไกล พี่น้องเอ้ย น้องเตอร์ก็เช็ดสองคู่นี่ก่อนเนาะ ปลูกแล้วก็ สี่หาขุดปลูกใหม่อีกเพราะว่ามื้อนี้ก็ในหมักแตงเขาก็มีอยู่ซองเดียว มื้อหน้ามื้อใน ไปหามา อ่าปลูกทางนี้อีกเนาะ ทางพี่แหละ เดินน้องว่างเล็กหน่อยแหละอันนี้ก็จะเป็นทางคนเที่ยวพี่น้องเลย ทางพี่ทางน้องเพิ่นเที่ยวไปให้ไปหน้าเนาะ ก็จะเปิดประตูออกทางนั้น ทางทงนาผู้ น้ำก็ยังกว้างอยู่ได้พี่น้องเอ้ยผู้ทมให้ทงนากะ น้ำยังหลายหลายเนาะเพราะว่าฝนตกช่วงนี้กะ ตกบ่อยอยู่ฝนกะ ตอนนี้กะ เป็นเวลาสี่โมงแรงแล้วเนาะทางพอยเตอร์เพิ่นกะเมื่อหนึ่งเข่า ยังเมื่อหนึ่งเข่าอยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่เพื่อนใหญ่ฮะพุ่นแหละ แมงเตอร์ก็สิมาปลูกหมักแตงหมักเต้าไว้ก่อนเนาะพอได้เก็บกิน มันเป็นหมาก เป็นลายก็เก็บขายน้ำพี่น้องเลยอย่างเช่นหมักหุ่งเนี่ยเนาะ หมักหุ่งก็พอได้ขายแน่ กินแน่แล้วก็อ่า ให้พี่ให้น้องกินน้ำแน่เนาะ คอก็ให้พี่น้องเลยมาซื้อก็ขายมาคอก็ให้ แมงเตอร์ก็บ่ได้เคย อ่าว่าสิขี้ที่ดอกเนาะ เคยห่วงเคยนั่นดอกคะแนนคอกันดีๆคะแนนบ่ให้รักบ่ให้เด้ม เออคอก็ให้กันแนว กินแบ่งกันได้เนาะผู้มาซื้อก็ขาย พอได้ให้ลูกซื้อขนมพี่น้องเอ้ย อ่ะมาแมงเตอร์กะ สิไปเอาน้ำมาหดก่อนเนาะแต่ก่อนน้ำมักแตงเขากะ แช่น้ำไว้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้แช่จักดีใดแต่จักสิออกหรือบ่เนาะไปเอาบัวมาหดน้ำก่อน หดน้ำก่อนมาเลยพี่น้อง หดน้ำให้ดินอันนั้นก่อนจังปลูก พอดีแหละปลูกแล้วกะ ฝนตกลงมาใส่ได้ได้หนึ่งมื้อจัก ให้เราปลูกกะช่วงนี้กะยามมันเป็นฤดูฝนเนาะเอากะสิบ่ได้รดบ่อยปานใด อาศัยฝนตกลงมา มันจะได้ซุ่ม รดน้ำแล้วเราก็สิเอา เม็ดมันมาปลูกพี่น้องเอ้ย แล้วแต่ปลูกเนาะจะปลูกคือกันหรือบ่ เม็ดมันนี่กะแต่ก้าวแมงเตยนี่แช่น้ำพี่น้องเอ้ยมันนี่บ่ได้แช่ นิบไปเลย นิดน้อยเดียว ชองดอก หกพัน นิบในมันไป ออกบ่ได้เนี่ยแต่ไก่และสะเนาะไก่หลายใช่ ไก่ป้า ยาระบ่ดีน้ำด้วย
ฮะ
ยาระบ่ดีน้ำ
จ้ะ
ใส่เสื้อให้น้องเลยเด้อ มึงน้องเด้อนางเด้อมึงน้องเด้อเตอ เจ้าเป็นนายดีเจ้าเจ้าบ่ออกซ้ำจักคือเบาแท้ ไม่แปล ไม่แปล แต่ไก่จะได้นี่น่ะ ไม่คุณบ่ ไม่ได้บ้านกล้าบ่ ยังไม่ได้บ้านคือกันนี่กะถาบ้าน
อืม
อืม บ่ นี่เฮ็ดน้ำตู้คือเก่าบ่
อืม
อืมคือบ่เบื่อ น้องคือบ่เบื่อ
อืม อืม
อืม ออกภาษาอัน เพิ่นเว้าบ่ได้พี่น้องเลย เพิ่นกลายมาแต่ผม เราเว้าบ่ได้แล้วปะ อันเป็นใบเนาะ มาถึงเพื่อนแม่เรา แต่เป็นใบแล้วก็ได้ผัวได้พี่น้องเลย เนาะ แล้วก็มี ลูกมีผัวคือกัน มาถามแม่เตอร์แม่เตอร์เลยบอกว่าเราเราปลูกมังแตงได้แตงหายได้แตงเราเบิ่ง ดีและคนเฮาพี่น้องเลย เกิดมาก็แล้วแต่ เนาะ แล้วแต่ที่เป็นแบบไร เป็นอย่างพี่น้องเอ้ยได้เกิดมาเป็นคนนะก็ถือว่าดีเนาะก็สู้ๆไปเพราะว่าใครก็ตาม ขอให้สู้ไปถึงสิเว้าบ่ได้หรือว่าได้ก็ขอให้แต่ มีสุขภาพแข็งแรงขนาดนะคนเฮาเนาะอยู่ดีมีแรงพี่น้องเอ้ย ถ้าสุขภาพบ่แข็งแรงก็คือว่าแหละเจ็บเป็นเอ็นอุ่นอยู่ก็โอ้ย จะคำสิเว้า อ่ะน้องเต้ยสิไปเอาน้ำมาโคดก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาก็สิปลูกแต่ สองคู่นี่ก่อนเนาะเดี๋ยวเราก็ไปหาในบักแตงมาปลูกอีกก่อน น้ำอีกก่อนปลูกได้ก็หด รอถาเบิ่งถาส้ม อ่าตอนมันออกพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นจังไดว่าสิงามหรือบ่เนาะ ว่าสิออกหรือบ่และยันว่าใกล้ซะ ขี้ปุ่นแม่มเตอร์ก็บ่ได้เอามาใส่เนาะ ปลูกแต่เก่านี่ เอาพุ่นมาปกขี้งัวขี้หยังแหละพี่น้องเอ้ย แต่นี่นี่แมงเตอร์ย่านไก่ซะว่าไก่หลายก็เลย บ่ได้เอามา ปกไว้ อันนี้ก็เฮากับสิฮด ตอนนี้ก่อนเนาะยันว่ามื้อแดงยันฝนตกลงมาอีกอยู่บรรยากาศก็คือสีมครึ้มพี่น้องเลย อ่ะมื้อนี้ก็ ให้จับนี่ก่อน เดี๋ยวค่อย หาแนวมาปลูกอีกเนาะ มื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละ นี่ก็ปลูกไป ได้ซ้ำนี่พี่น้องเลยได้สองคู่ก่อนเนาะเดี๋ยวก็ ถ้ารอเบิ่ง ว่า มันสิออกมาเป็นอะไรสิงามหรือบ่สิออกหรือบ่เนาะอย่าแต่ไก่ซาเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เลย ปลูกได้เรียบร้อยเลย อืม เดินกำหอม ปลูกหันปลูกนี่อยู่ นี่ เหลืออีกครั้งนี้สิมาเฮ็ดคุดอีกอยู่จักคุมจักคู่พี่น้องเอ้ยพอได้ อ่า ปลูกอีกเนาะ ของป้างามงามหมักแตงหมักทั่วแล้ว มาเบิ่งสวนป้าพี่น้องเลยเราคักแล้วเราเฮ็ดตะนางอ้อมไว้เนาะ เมืองเตอร์เรามีแต่ตะนางข้างเดียวนั่น ก็ได้เฮ็ดให้แบ่ให้หยังเขามากิน ส่วนมากงัวสิบ่อยากมีแล้วตอนช่วงนี้กันเนาะกับ มันบ่ได้ งัวเพิ่นก็อยาก ผูกลายแล้วยังเหลือแต่แบ่แต่หยังแหละแน่หมักแตงป้านะพี่น้องเอ้ย งามงามหมักแตงนะหมักแตงกิ่งเนาะแตงไทยพี่น้องเอ้ย กำลังเป็นหมากหน่อยโลกโลกของเรากะ ลายซ้ำ งามอีดีเขียวอุ้มทุ่มอยู่ผู้ ผักหญ้าแล้วก็หมักพริกหมักพายพี่น้องเอ้ย เนาะ ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินแหละ เห็ดหัวชองสั้นผูกด้านน่ะ แบะกับเข่าบ่ได้เนาะ จักแบะจักไก่เข่าบ่ได้ดอก แมงเตอร์พี่ช้างทางนี้กับมึงเนี่ย ขันนี่ไว้ซื้อคุณอะไก่กะ แซวอยู่ไก่บ่แม่นไก่คนอื่นคนไก่เราพี่น้องเลย ไก่ป้าเฮานี่แหละ โอ้ ทางนี้ปลูก <laughs> ทางนี้ปลูกทางนี้ก็ใกล้พุ่นอะ ไปชาได้บ่ เชื่อ โอ้ยปลูกหากระยาเดี๋ยวนี้ว่าแต่บ่ใส่ ว่าสิบ่ใส่กี่พุ่นมายังว่าไก่ซะ มาได้แห้งสิไปซะเด้อเชื่อเชื่อ เชื่อ เชื่อชาของข่อยได้ ถ้ามันออกนี่ พอได้ตำบัดย่ำลำหน้านี่เนาะ โอ้ย เห็บสังนี่อาบน้ำแล้วหรอบ่ลูกเอ้ยทางไอเตอร์ไอตาเพิ่นพากันอาบน้ำก็ไปซิมมี่ ตบแล้วบ่เสือนะ
ตาเลย
หัน
สบาย
ไปใช้นี่เลย
แต่บตา
พากันอาบน้ำยาได้ลูกไปใช้ลูกพากันไปใช้
ไปหาตาสลอก
สวัส
ไปชื่อฮอนล็อก
ตา
อ้ายเบิ่งรถเด้อลูกเด้อ
ไปเกับไปเดี๋ยวกลับไป
ไปเอาน้องเด้อใช้เกิบไปเกิบอยู่พุ่นนะเกิบน้องอยู่เฮือนจ้าผู้ลูกอ้าแม่ปลูกอันนั้นแล้วเรียบร้อยเด้อ
แม่
เบิ่งรถเด้อลูกเด้อ
อีแม่ปลูกเล่นนายหมักทวน
ปลูกแล้วตากเสื้อน่ะตากผ้ายังไม่ได้เก็บเขาอยู่ ปลูกแล้วลูกเอ้ย
บ้าไป
นี่กะ ผักเสี้ยนพี่น้องเอ้ย เด็ดอยู่ทุกมื้อผักเสี้ยนนี่ก็ได้ อ้ายนี่ก็ยังมีแบะเข้ามาอยู่เนาะ มาคุงอัน ต้นมะม่วง โป่งน่ะกัด กัดโป่งน่ะกัด ตายแล้วแบบนี้ นี่ปลูก พอยเตอร์เพิ่นเอาหัวข่ามาแต่ เฮือนหญ้าพี่น้องเอ้ยปลูกมื้อเช้านี่ตัวนี้กะ ปลูกผักหัวละพา มีแต่หา ของปลูกมาปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินบัดนี้เนาะฝนตกฝนดินแล้วก็ หาเครื่องปลูกของฟางมาปลูกพี่น้องไว้ตามแคมหัวแคมแค่ ผักหญ้าขาหุ่นพอได้ อันเด็ดเอาเด็ด กินเด็ดหนึ่งเด็ดใช้แก้วใช้จุเนาะสบายมีอะไรกะพอได้ซื้อโม ป้าซะโอเคพี่น้องเลยรับคลิปนี้กับบุมี่อย่างไรเด้อมาถ่ายคลิป อ่าปลูกหมักทั่วหมักแตง ตาม ข้างเพื่อนข้างซ่านให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะเป็นจังไดก็เข้ามารับชมคลิปของแม่น้องเตอร์ได้เด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่น้องคอปเตอร์เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเลย ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ รับชมคลิปของแม่น้องเตอร์ตั้งแต่ต้นจนจบ โดยที่สำคัญกับบอกขามโฆษณาพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้แมงเตอร์ขอตัวลาลงแล้วพอกันคลิปหน้าเด้อสบายดีเพื่อสุขุสุขคน สบายดี มืดแล้วนี่พุ่นอะ